อ่าสวัสดีครับผมนายชาวบุกไฟครับวันนี้เราก็พามาดูกีตาร์ครับ ตัวนี้นะครับ อายุโดยประมาณนะครับแปดสิบปีนะครับโอ้โห ดูนะฮะกีตาร์แปดสิบปีนะครับนะ สุดยอดแล้วอ่ะตัวต่อมาตัวนี้นะครับ สวยเลยนะครับ นี่ไง อันนี้ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้ของ ของจีนเนี่ยนะ
อ๋อของจีนของจีน
เคยมีของของแท้แล้วก็โดนขโมยไป
นี่ เอาแต่กัน นี่ยามาฮ่านี่ครับ
เข้าบ้านเอาไปสองตัว
โยชั่นนะครับ
เลยเลยไม่ให้คนเข้าบ้าน
อ๋อครับ นี่ครับ อันนี้แปดสิบปีเหรอครับ
ครับ
นี่ครับดูได้เลยนะฮะ
ก็บอกปีสี่เจ็ด
สี่เจ็ดไม่ใช่สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ
สี่ใช่ใช่
หนึ่งเก้า
อันนี้มันสองห้าสองอะไร
สี่เจ็ด สองห้า
สองห้าสองสาม
สองสาม
สี่เจ็ดก็สี่แปดสิบหกปี
โอ้โห แปดสิบหกปีครับพี่น้องครับ อ่าดูเลยอันนี้ให้ชมแบบเป็นขวัญตาเนาะเผื่อใครแบบว่า น่าจะไม่เคยเห็นนะผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่อันนี้ให้ชมกันครับ นี่เราอยู่พื้นที่เชียงใหม่นะครับ อ่านี่เลยครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับ